ทรงเปลื้องปฏิญญาพระเจ้าพิมพิสาร พระพุทธเจ้าเมื่อเทศนาสั่งสอนพระกัสสปะสามพี่น้อง พร้อมบริวารพันรูปจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ทรงพักผ่อนที่ตำบลคยาศีสะตามสมควรแก่พระอัธยาศัย จากนั้นทรงพาภิกษุสาวกทั้งหมดเดินทางไปยังเมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ ประทับอยู่ที่ภายใต้ต้นไทรชื่อสุประดิษฐ์เจดีย์ในสวนตาลหนุ่ม พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบข่าวการเสด็จมาของพระพุทธเจ้า จากราชองครักษ์ในวันหนึ่งจึงเสด็จเข้าไปเฝ้าพร้อมด้วยข้าราชบริพารสิบสองนหุต ครั้นเสด็จถึงแล้วทรงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับนั่งณที่สมควรข้างหนึ่ง ฝ่ายข้าราชบริพารของพระเจ้าพิมพิสาร แสดงอาการแตกต่างกันออกไป บางพวกก็ถวายบังคมตามพระราชาของตน บางพวกนั่งนิ่งเฉยๆ บางพวกตะโกนบอกนามและโคตรของตน จนดูเป็นที่สับสนวุ่นวายแล้วก็พากันนั่งลง ครั้นมองเห็นพระอุรุเวลกัสสปะ อดีตชฎิลที่พวกตนเคยนับถือนั่งอยู่ในที่นั้นด้วยจึงเกิดความสงสัยว่า ระหว่างอุรุเวลกัสสปะกับพระพุทธองค์ใครเป็นอาจารย์กันแน่ แต่ก็สันนิษฐานในใจว่า ถ้าพระพุทธเจ้าเป็นอาจารย์อุรุเวลกัสสปะต้องเป็นฝ่ายไปหาถึงจะถูก พระพุทธองค์ทรงทราบวาระจิตของเขาเหล่านั้น จึงตรัสกับอุรุเวลกัสสปะว่า ดูกรกัสสปะ ท่านเคยเป็นอาจารย์ของชฎิลหนุ่ม หมู่มากมานาน เหตุใดจึงละการบูชาเพลิงเสียเล่า ท่านพระอุรุเวลกัสสปะ ทูลตอบว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ได้เห็นทางอันสงบ ที่ไม่ต้องติดอยู่ในกามภพ ซึ่งพระองค์ทรงแนะนำ เพราะฉะนั้น ข้าพระองค์จึงไม่ยินดีในการเซ่นสรวงบูชา เมื่อกล่าวจบแล้วได้ก้มกราบลงแทบบาทมูล เอาศีรษะซบหลังพระบาท ประกาศความที่ตนเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้า เพื่อขจัดความสงสัยของมหาชนว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นศาสดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นสาวกของพระองค์ ลำดับนั้นพระองค์จึงทรงแสดงอนุบุพพิกถาห้าและอริยสัจสี่โปรดพระเจ้าพิมพิสารพร้อมข้าราชบริพาร เมื่อจบพระธรรมเทศนาพระเจ้าพิมพิสารและข้าราชบริพารสิบเอ็ดนหุต ได้ดวงตาเห็นธรรมตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล อีกหนึ่งนหุตได้ประกาศตนขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ความปรารถนาของพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารเมื่อทรงบรรลุธรรมเป็นผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหว ได้กราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อคราวที่ข้าพระองค์เป็นพระราชกุมาร ได้ตั้งความปรารถนาไว้ห้าประการคือ หนึ่ง ขอให้ข้าพระองค์ได้รับพระบรมราชาภิเษกเป็นพระราชาในมคธรัฐ สอง ขอให้พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้เองโดยชอบเสด็จมาสู่แว่นแคว้นของข้าพระองค์ก่อนนครเขตทั้งปวง สาม ขอให้ข้าพระองค์ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น สี่ ขอให้พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโปรดแก่ข้าพระองค์ ห้า ขอให้ข้าพระองค์รู้ทั่วถึงธรรมที่ทรงแสดงนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้ ความปรารถนาของข้าพระองค์สำเร็จทุกประการแล้ว ข้าพระองค์ขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต และขอพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมพระอรหันตสาวกโปรดรับภัตตาหารของข้าพระองค์ในวันพรุ่งนี้ จากนั้นทรงถวายบังคมทูลลาเสด็จกลับสู่พระนคร